เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip วันนี้เราอยู่กันใน Car Dealership Tycoon นะครับ ก็คือเขามีกิจกรรมใหม่นะฮะ Back to School ครับ ก็เขาจะให้เราหาชิ้นส่วนทั้งหมด 14 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรา teleport ไปที่โรงเรียนกันเลยฮะดานดานเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ เมื่อมีโรงเรียนแล้วก็ต้องมีรถรับส่งนักเรียนเพื่อจะพานักเรียนมาโรงเรียนใช่ไหม ทั้งหมด 14 ชิ้นก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ซูมเข้ามาดูได้นะครับ เลื่อนดูได้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็จะแสดงอยู่บนแบบนี้ ซึ่งหาไม่ยากนะครับ เอาละฮะ ก็นี่คือแชสซีของรถบัสที่เราจะทำการบูรณะให้เขากลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับทุกคน แล้วก็มี Foxy นะครับคอยซ่อมอยู่ตรงนี้ตลอดปุย โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บชิ้นแรกกันเลยฮะ ก็คือเดินมาก็ได้แล้วเนี่ย เป็น body หลักๆเลยนะเนี่ย ใส่แล้วแบบตูมนะครับ โอเค ก็เขาเล็กมาเรียบร้อยครับ เป็น main body ฮะ จากนั้นเราก็มาที่แชสซีของรถของเราฮะ และเราก็ assemble ฮะ อู้ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะ ผมว่ามันสวยดีนะเนี่ย ส่วนช่างของเราเขาก็ทำงานของเขาไปฮะ เขาก็จะนอนตรงเนี้ยตลอดเวลา คงไม่ลุกไปกินข้าวด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปฮะ ก็ อยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจุดแดงๆเนาะโอเคครับ ก็เราจะ warp ไปที่ทะเลทรายก็ได้นะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง ก็ warp มาที่ Drag Race นะครับทุกคนฮะอ่าฮะแล้วเราก็ไปกันเลย โอ้โออยู่ด้านบนฮะทุกคนต้องขึ้นภูเขาด้วยนะครับ เอาละครับ เราก็ขึ้นมาบนภูเขาเรียบร้อยแล้วฮะ และเราก็เจอเลยครับนี่มันคือพวกเก้าอี้นะทุกคนเอาไว้ให้นักเรียนนั่งนั่นเอง collect มาครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลย assemble ฮะก็หูก็เป็นเก้าอี้ส่วนหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมีเก้าอี้แบบเต็มลำนะฮะ แล้วก็จะมีเครื่องมีฝาปิดเครื่องเนาะ ซึ่งก็เรียงตามนี้เลยนะ อันแรก body อันนี้เก้าอี้ ต่อไปก็เป็นเครื่องนะ อันนี้อยู่ตรงสนามทะเลทรายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา warp ไปที่ Desert Drag นะฮะ นี่ปึ๊บเข้ามาในพื้นที่เรียบร้อย แล้วก็เจอเลยครับทุกคนอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอเค ถึงแล้วโอ้มันคือเครื่องยนต์แบบบิ๊กเบิ้มเครื่องรถบรรทุกกันนะทุกคน ก็ collect มาเลยครับ Engine ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เครื่องยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ assemble ป้าบเขาให้ แล้วเขาก็จะนี่โอ้โห detail เทียบนะฮะชิ้นต่อไปเขาก็เป็นเก้าอี้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่แถวทะเลทรายเหมือนเดิมเลยฮะ โอเคไปกัน warp มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขับออกมานิดหน่อยฮะ แล้วก็เข้าพื้นที่ค้นหาซึ่งเป็นเก้าอี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็วนดูข้างล่างเนี่ยหมดแล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีนะงั้นก็เดาได้ว่าอาจจะอยู่บนนู้นครับทุกคน และวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือลงจากรถฮะ และเราก็กระดึบขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วพอมาถึง space ตรงนี้ก็มีพื้นที่ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ไม่มีแปลว่าเราต้องกระดึบขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง โอเคครับ เราก็ขึ้นมาบนพื้นที่และคิดว่าอยู่บนนี้แหละ เดี๋ยวขับรถหาแป๊บ เอาละเจอแล้วครับผมอยู่ด้านบนจริงด้วย และเราก็ collect เหมือนเดิม seat 2นะครับ เป็นเก้าอี้ชุดที่ 2 นะ อันนี้หลายตัวเลยฮะ ใส่ปุ๊บปุ้มโอ้โห เล่นไปครึ่งลำครับ เป็นที่นั่งที่เยอะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเหมือนไฟจราจรปะเอาไว้แบบส่งสัญญาณให้กับรถที่ตามมาเนาะ อยู่แถว Street Racing โอเค เดี๋ยวเรา warp ไปที่นั่น และนั่นก็คือที่ค้นหานะครับ โอเคปึ๊บเข้ามาเลยฮะ ก็จะเป็นไฟสีแดงๆเอ้ยเหมือนจะเจอแล้ว เป็นไฟสีแดงๆนะครับ ขอดูก่อนนะ เฮ้ย ใช่จริงดิ ไฟท้ายอ่ะทุกคน และเราก็เอามา assemble ฮะ โอเค นี่ไง ตอนนี้ก็ 5 ชิ้นแล้วนะฮะ ต่อไปจะเป็นเก้าอี้คนขับแล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่แถวสนามแรลลี่นะ warp มาแรลลี่ก็ได้นะครับ เอ้ย warp ไป mountain สนาม mountain ครับ จะอยู่ตรงนี้เลย ตรงเมาส์ชี้เลย เราก็จะอยู่ในพื้นที่ค้นหาเลยนะครับ นี่ warp มาแล้ว เรียบร้อยฮะ ซูมออกแบบไกลๆนะครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเราก็เจอเลยครับผมเก้าอี้พวงมาลัยโอเคฮะ เขาเล็กมา และก็เหมือนเดิมเลย assemble ฮะ เรียบร้อยครับเท่านี้ภายในของเราตรงคนขับก็ดูดีขึ้น ชิ้นต่อมาก็เป็นเก้าอี้นะฮะ อยู่หมู่บ้านคนรวยนะครับทุกคนบนที่ราบสูงสุด ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากต้องขับรถขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยว warp ไปสนาม mountain ก็ได้ฮะ ที่เรา warp ไปเมื่อกี้นะ โอเคฮะ ก็ warp มาสนาม mountain เรียบร้อยครับ แล้วก็ขับเข้าอุโมงค์เลย แล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงหมู่บ้านคนรวยเองเนาะมาถึงกันแล้ว แป๊บเดียวก็ถึงแล้วฮะ รถเรามันแรง <laughs> โอเค เข้ามาในจุดค้นหาเจอเลยครับทุกคนนู่นไง เห็นไหมก็มา collect เหมือนเดิมฮะ collect seat 3ครับเก้าอี้ชุดที่ 3 นะฮะ แล้วเราก็ assemble โอเค เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะ ตอนนี้ก็ 7 แล้วนะฮะ ครึ่งทางแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นฝากระโปรงหน้านะ ปิดเครื่องยนต์ และเราก็จะมองไม่เห็นเครื่องยนต์ละ ซึ่งพื้นที่ค้นหาก็คือตรงนี้นะครับ เรียกว่าอะไรดีล่ะ customization นะ ตรงนี้จะเป็นร้านแต่งรถนะครับ เลยท่าเรือมานิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะ warp ไปซีซั่น6ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ warp ไปสนาม drift ก็ได้นะ ก็คือนี่ฮะ สนาม drift ก็ใกล้อยู่ ได้หมดครับ แล้วแต่สะดวก ก็ก่อนที่เราจะปิดห้องเครื่องเราก็มาดูกันนิดหนึ่งว่าเครื่องเขาเนี่ยมี detail ที่สวยดีนะ อยากให้มันเปิดปิดแล้วก็แบบเราดูได้อะไรเงี้ย ก็จะดีนะจริงๆแล้วเราขับรถจากตรงนี้ไปก็ได้นะเนี่ย ไม่ต้อง warp ไปไหนทางนั้นนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น ก็ถ้าเรา warp มาที่สนาม drift เราก็จะมาโผล่ตรงนี้ แล้วเราก็จะมา warp มาตรงนี้เออไม่ใช่ warp เราก็จะขับรถขึ้นมาบนนี้ และจากนั้นเราก็จะเจอชิ้นส่วนที่เราหาอยู่ตรงนี้เลย และจากนั้นเราก็ collect เลย front body นะครับ เราก็เอามา assemble เลยตาดานเรียบร้อยแล้ว เสียดาย detail อะโดน front body กลบมิดโอเคชิ้นต่อไปก็เป็น seat เหมือนกันนะครับ เป็นชุดที่นั่งฮะ ก็จะอยู่ตรงทะเลทรายตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขับรถไปก็ได้นะ ไม่ได้ไกลกันมากฮะ และเราก็เข้าพื้นที่ค้นหาเรียบร้อยฮะ ซึ่งขาวโพลนไปหมดก็หาไม่ยากหรอก เพราะว่าที่ค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวฮะ ก็มาสุดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วมันก็กินพื้นที่เข้าไปในสนามด้วยฮะ ซึ่งก็เจอแล้วล่ะ อยู่ตรงนู้นเห็นที่เมาส์ชี้ใช่ไหมครับ เล็กๆตรงนั้นฮะ ก็ผมอาจจะต้องลงรถนะครับ แล้วก็กระดึบกระดึบไปทางนู้น แล้วก็เดินอีกนิดหน่อยแล้วเราก็ได้เก้าอี้ seat four โอเค แล้วก็ assemble ใกล้ความจริงแล้วนะฮะทุกคน9ต่อ14 ชิ้นต่อไปคืออะไรฟะเนี่ย ไม่แน่ใจฮะทุกคนมันคือรูปอะไรครับเนี่ย จะอยู่ตรง นี้นะครับ มุมล่างนี้ เดี๋ยว warp ไปสนามดุลฮะ เจอเลยครับ warp ไปปุ๊บเจอปั๊บฮะ เนี่ยฮะ สนามดูนทะเลทราย ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ค้นหาเรียบร้อย และเจ้าชิ้นส่วนนั่นก็อยู่นี่ฮะ เดินขึ้นไปมันคืออย่างว่า ก็เดี๋ยว collect ดูแล้วเขาก็จะบอกเราครับ front light ฮะ ไฟหน้า ไฟหน้ามันเป็นกล่องกล่องเนาะ อ๋อ นี่ไงมันสุบเข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ assemble ฮะ นี่อืมโอเค ดูดี ดูดี ดูเท่ขึ้น ต่อไปก็เป็นเก้าอี้อีกแล้วครับ ก็อยู่ด้านบนนี้ฮะ รู้สึกว่าจะเป็นตรงปั๊มน้ำมันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ warp ไปแรลลี่แล้วกัน สนามแรลลี่ฮะ ก็ warp มาแล้ว แล้วก็เข้าในพื้นที่ค้นหาเรียบร้อยแล้ว และคิดว่าอาจจะอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะเนี่ย แต่ว่าไม่มีนะทุกคน เหมือนว่าจะต้องขึ้นไปบนภูเขาอะ่ะ เพราะฉะนั้นฮะ เราจะขับรถแรงๆ แล้วก็ขึ้นไป ทุกคนคิดว่ามันจะไหวไหมล่ะ โอ้ ได้อยู่ ตรงนี้ก็ไม่มี รู้สึกจะอยู่ชั้นบนสุด ผมว่าผมเห็นแวบๆนะครับ ขับรถขึ้นไปฮะ สมรรถนะรถมันดีจัด โอเคครับ เจอแล้ว collect มา และนี่ก็คือ seat five นะครับ assemble เรียบร้อย เฮ้ย ทุกคนเหมือนว่าเก้าอี้มันจะครบแล้วนะ นี่ฮะ เน้นๆเลยเต็มๆหูสวยดีนะเนี่ย แน่นๆ เหลือประตูหลังนะครับเนี่ย ก็มาดูชาร์ตครับ มีล้อนะฮะ ล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ประตู โอเคฮะ ต่อไปเป็นล้อนะครับ ก็อยู่ตรงสนาม drift นะฮะ เดี๋ยวเรา warp ไป drift เลย Teleport to drift โตอ่ะ อยู่ในพื้นที่ค้นหาเรียบร้อยนะครับผม เป็นล้อสีดำนะครับ สีมันอาจจะดูกลมกลืนหน่อยฮะ หรือว่าอยู่บนสนามนี้ฮะ อยู่บนไฮเวย์หรือเปล่า ลองส่องดูนะ โอเคไม่มีฮะ อย่าบอกนะอยู่บนตึก ถ้าอยู่บนตึกนี่คือเป็นอะไรที่ต้องขับวนขึ้นไปแล้วก็ต้องไปหานะฮะ ถ้าข้างล่างไม่มี เอาละทุกคนเจอแล้วอยู่ตรงสนาม drift นี่แหละ ไม่ต้องขึ้นตึกขึ้นอะไรทั้งนั้นฮะ นี่เลยง่ายๆ ชิวๆเอาเล็กมาจ้า front wheel นะครับ แล้วก็ assemble จ้าวู้ล้อสีดำ แล้วก็ไปที่ชิ้นต่อไปกันเลย เป็นประตูหลังฮะ อยู่ตรงท่าเรือเดี๋ยวจะ warp ไปที่ street นะครับ Teleport to street แล้วก็ถอยหลังนิดนึง แล้วก็เดินหน้าเต็มกำลัง แงนๆแล้วก็เข้าพื้นที่ค้นหาในหนึ่งเรียบร้อยครับเข้ามาแล้วซูมออกฮะแล้วก็สอดส่องฮะว่าเจ้าประตูนั้นนะอยู่ที่ไหนโอเคเดี๋ยวผมขอเริ่มจากปีกซ้ายทางด้านนี้โอเคไม่มีครับทุกคนเรียบร้อยละแล้วก็มาดูทางด้านโกดังฮะคิดว่าอาจจะอยู่ตรงโกดังนี่แหละเพราะว่าเป็นที่เก็บของไงไม่มีแฮะโทษทีโอเคฮะเจอละนี่อยู่นี่เลยอยู่ทางข้างล่างเลยไม่ยากไม่ยากลิฟต์นิดหน่อยบูสบูสแล้วก็ลงรถเลยแล้วก็เข้าเล็กเลยแล้วก็ assemble นี่คือมันเป็นประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังนะครับเรียบร้อยเหลืออีกชิ้นเดียวครับทุกคนก็คือเป็นล้อนะฮะก็คือจะอยู่ตรงทางขึ้นไปหมู่บ้านคนรวยใช่ปะโอเคเพราะงั้นเราจะวาร์ปไป Mountain อ่ะมาที่ Mountain ฮะแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ใช่ไหมโอเคมันต้องมาทางนี้แหละเข้าอุโมงค์เดี๋ยวมันจะไปออกทางนู้นนะครับอ่ะออกมาละอยู่ด้านหน้าเฮ้ยเจอเลยทุกคนเห็นเป้าเห็นเป้าผมเห็นนะแวบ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 นะเห็นไหมเห็นไหมโอเคอยู่ตรงแรกเลยอยู่ตรงแรกเลยฮะเบรกเบรกเบรกโอเคเบรกเบรกเบรกเอาเล็กจ้าวู้ฮู้เรียววิวเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราล้อใส่ก็แบบสวยจัด3 2 1 assemble วู้ฮู้ school bus เป็นของเราเพราะนี้เท่านี้นักเรียนก็พร้อมที่จะมาโรงเรียนแล้วนะแล้วก็รถเสร็จแล้วคุณฟ็อกซี่คลานออกมาสักทีได้แล้วนะฮะผมก็คิดว่าคุณควรจะไปพักผ่อนซะหน่อยฮะเดี๋ยวเราลองมา spawn กันดูฮะนี่เลยฮะ school bus เป็นรถคลาส1 top speed 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคนขับเคลื่อน all wheel drive ซะด้วยมูลค่า 250,000 ย้ายมาเจ้า ว้าวโหเท่อะวิ่งเต็มเต็มนี่คือ100นิดๆนะฮะไม่ได้แรงมากนะแต่ว่ามันพร้อมที่จะแบบโอ้โหสมบุกสมบันไง four wheel drive อ่ะอุ้ยดีว่ะทุกคน มันได้ว่ะ drift ได้ด้วยนะก็เดี๋ยวผมจะลองซัดเป็น race upgrade ให้ดูนะ 43,000 นะฮะแล้วก็จัด turbo racing สุดๆ 25,800 นะฮะแล้วก็ต่อด้วย race tire นะฮะก็ school bus แบบ racing มากันที่สปริงนะฮะเอาเป็น extra lift ก็ได้นะฮะรถสูงขึ้นบิ๊กฟุตชัดๆมันแรงขึ้นไหมเนี่ยความแรงตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะดูกัน288นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะก็ยังไม่ถึง300นะแต่ก็แบบพร้อมลุยอ่ะพร้อมพาทุกคนไปแคมปิ้งอ่ะพร้อมเข้าป่านะครับโอเคฮะขึ้นนี่หน่อยบุ๊บโอ้โหช่วงล่างคือดีจัดเปลี่ยนล้อได้ไหมลองให้ดูฮะอู้เปลี่ยนล้อได้ใส่ล้อซิ่งได้นะครับลองใส่เป็น B002 นะฮะแล้วก็สปริงเป็น Extra Low นะฮะแล้วก็ Alignment เอาแบบโหลดสุดๆนะครับทุกคนใส่เข้ามาครับโอ้โห เอาว่ะทุกคนรถบัสซิ่งว่ะโหลดเตี้ยแบบจัดจัดอู้วิชนโทษทีเป็นสีเป็นแบบเทาๆดำนะครับแล้วก็ interior เป็นน้ำเงินแล้วกันนะส่วนที่2ก็เปลี่ยนได้ฮะเอาเป็นสีเหลืองๆนะครับแล้วก็ปั๊มแดงๆนะฮะล้อสีขาวแหละนะครับผมโว้รถบัสโคตรซิ่ง <laughs> เฮ้ยดูเท่ว่ะทุกคนโอเคครับชอบนะครับโอเคฮะโอ้โหแรงด้วยแรงแรงครับตอนนี้บอกเลยว่าแรงครับ200ฮะโอเคครับ โอ้โห เอาละฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเจ้ารถบัสเนี่ยไปเหินซิ่งกันหน่อยนะ จะไปลงท่าเรือนะ ดูดิว่ามันจะไกลแค่ไหน <laughs> รถบัสซิ่งมาว่ะ รถบัสเอาว่ะ ความแรงตอนนี้ก็109 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโหตูม200นะฮะ ต้องดันให้ถึง 288 นะ เกียร์ 5 นะฮะ เกียร์ 6 มีไหมปึ๊บ เกียร์ 6 มีนะฮะ ความเร็วก็ 205 เลยฮะ ทุกคน 206 ครับ 207 ฮะ 208 ได้ครับทุกคนได้ฮะ โอ้โหเยอะดู <laughs> คือมันเกือบ front flip เลยนะเมื่อกี้ แต่ผมกดตัว F ไว้นะฮะ เอาละครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ quest หาเจ้ารถบัสแล้วก็เราแต่งให้ดูนิดๆหน่อยๆไปด้วยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe มีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม bye